And also first ILCA Asia in Asia, of course. And thank you for our sponsors, decorations of athletes and oath for the opening.
Promise that we shall officiate in this ILCA Asian Open Championship with complete impartiality, respecting and abiding by the rules which govern them in the true spirit of sportsmanship.
I promise that I will sail in the ILCA Asian Open Championship, respecting and complying with all the applicable rules and regulations. I'll do all my best to achieve the victory, always in viewing of promoting the sport of sailing.
Sailor here to be at the present at the bell.
หนึ่งสองสาม ยิ้มนะครับ สองสาม ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ thank you.
โอเค ขอโทษนะ
เอาเลย โอ้ action เยอะให้ action เยอะ อ๋อ มา สวย โอเค สวย One, two, three.
ค่ะทางราชวรุณนะคะได้เตรียมงานนี้มาประมาณปีหนึ่งปีแล้วค่ะเนื่องจากว่า เราได้รับการ เลือกให้จัดงานนี้เมื่อตอนช่วงโควิดและจะเป็นงานแรกของการแข่งชิงแชมป์เอเชียหลังโควิดค่ะ
การแข่งขันครั้งนี้มีนักกีฬาเข้าร่วมกี่ประเภทคะเราแบ่งการแข่งขันออกเป็นเท่าไหร่คะ
ในการแข่งขันครั้งนี้นะคะเป็นกีฬาประเภทโอลิมปิก ของผู้หญิงเรือใบ ILCA 6ของผู้ชาย ILCA 7แล้วก็มีระดับ Youth ILCA 4ค่ะมีนักกีฬาเข้าร่วมทั้งหมด 95 คนมีทั้งหมด 16 ประเทศค่ะ
เป้าหมายของการจัดแข่งขันในครั้งนี้เรามีเป้าหมายยังไงบ้างคะ
การแข่งขันครั้งนี้นะคะ จะเป็นการเตรียมตัวให้นักกีฬาเพื่อก่อนเข้าแข่งขันเอเชียนเกมในระดับภูมิภาค และก็ซีเกมในระดับ สำหรับอาเซียนค่ะ
ทางสมาคมมีเป้าหมายหรือแผนในการแข่งขันในอนาคตอย่างไรบ้างคะ
การแข่งขันครั้งนี้มีการเตรียมตัวนักกีฬารุ่นเยาวชนขึ้นมาใหม่ๆ เพราะว่านักกีฬาระดับโอลิมปิกของเราเนี่ยได้retire ไปแล้ว 2 คน แล้วก็มีทั้งหมด 3 คนที่กำลังทำโอลิมปิกแคมเปญแล้วก็มีนักกีฬารุ่นเยาวชนที่ขึ้นมาจากเรือใบประเภทเล็กเด็กนะคะ ที่เคยได้แชมป์โลกขึ้นมาฝึกใน คลาสนี้ด้วยค่ะ
เรามีแผนจะจัดการแข่งขันในอนาคตมีการอะไรบ้างคะ
ต่อจากนี้นะคะ ทางสมาคม ทั้งราชวรุณและสมาคมเรือแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยเนี่ยจะจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลกของเรือประเภทนี้ในระดับอาวุโสรุ่นอายุ 35 ปีขึ้นไป และหลังจากนั้นอีกปีหนึ่งเป็นเวลาเดียวกันนี้ จะมีการคัดตัวนักกีฬาเข้าร่วมแข่งการแข่งขันโอลิมปิกค่ะ
เราจะตั้งเป้าของการแข่งขันนี้เข้าสู่การเป็นเมืองพัทยาที่จะเป็น sport city ยังไงบ้างคะ
ค่ะเนื่องจากชลบุรีนะคะได้เลือกกีฬาเรือใบเป็นกีฬาหนึ่งในกีฬาหลักของ จังหวัดชลบุรีทำให้ได้มีรับการสนับสนุนจากเมืองพัทยา และ Sport City แคมเปญของเมืองพัทยา ให้สนับสนุนการแข่งขันเรือใบระดับประเทศมากขึ้นค่ะ
เดี๋ยวขอพูดถึงภาพรวมของการจัดงานอีกทีได้ไหมแล้วก็วัตถุประสงค์
ค่ะวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันครั้งนี้ เพื่อเตรียมตัวนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมและเอเชียนเกมค่ะ
ครับก็ ในฐานะที่เป็นตัวแทนของ สมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ เราก็มีความยินดีที่ทางสโมสร วาลูน่าเนี่ยได้สามารถ เขาเรียกอะไรฮะ จัดการดำเนินการจนกระทั่งได้การแข่งขันนี้มาจัดในเมืองไทยนะก็เป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้ กีฬานักกีฬาแล้วก็อย่างที่ทางรัฐบาลเนี่ยต้องการให้กีฬาเนี่ย สามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประเทศเราได้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดีแล้วก็เราจะเห็นว่ามีนักกีฬาต่างชาติมาเยอะทำให้ เราสามารถขายได้หลายๆอย่างไม่ใช่เรื่องกีฬาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ อีกอย่างที่อยากจะเรียนนะครับ ที่ไม่เกี่ยวกับการแข่งขันครั้งนี้ก็คือ ในสัปดาห์หน้าเนี่ยทาง เขาเรียกอะไรฮะสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยเนี่ยจะจัดการแข่งขัน กีฬาแห่งชาติเรือใบแห่งชาติ เนื่องในโอกาสวัน ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เราเนี่ยได้รับเหรียญในกีฬาซีเกมครั้งเมื่อธันวา 16 ธันวา 2510 เราก็จะจัดเหมือนกับเป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะครับที่ท่านทรงมีพระปรีชาสามารถในรายการนั้น แล้วก็ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยผมไปประชุมที่ อาบูดาบีนะครับ แล้วก็มีข่าวดีที่จะเรียนให้กับพวกเราทราบก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันนะครับโอลิมปิก qualify นะครับ ซึ่งจะจัดในปีหน้าในประมาณเดือนธันวาเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นมหกรรมที่ใหญ่ แล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติที่ประเทศไทยได้รับ โอกาสในการจัด ให้ qualify โอลิมปิกในครั้งนี้ก็คิดว่าเป็นโอกาสอันดีกับนักกีฬาไทยแล้วก็ประเทศไทย แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าก็จะทำให้มีนักกีฬาต่างชาติมี เจ้าหน้าที่มีโค้ชมีอะไรเข้ามาทำให้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับ ประเทศเราอีกทางหนึ่งครับ
สนามเราเลือกหรือยังคะว่า
สนามเนี่ยก็ ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการที่จะดูว่าที่ไหน แต่ว่าในใจของผมแล้วก็ที่จะเสนอที่ประชุมก็คิดว่า ก็น่าจะเป็นแถวๆเมืองพัทยาเนี่ยครับเพราะว่า มันมี facility ต่างๆเนี่ยพร้อมในเรื่องการเดินทางเรื่องอาหารเรื่องที่พัก แล้วก็ ทะเลทางแถบนี้ในประมาณเดือนธันวาก็ถือว่ามันอย่างในช่วงตอนนี้ก็จะเป็น โอกาสดีอากาศดี แล้วก็มีความเหมาะสมที่จะจัดการแข่งขันครับ